มีพิมพ์เป็นพิมพ์เล็กที่ มีประสบการณ์เห็นได้ชัดนะครับ คือเหรียญหยดน้ำหลวงพ่อสงฆ์ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ บล็อก อันนี้เขาเรียกเป็นบล็อกการันขีดนะครับ เป็นบล็อกเดียวกับเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับ นี่ รุ่นนี้ก็มีเสริมมากนะครับ ให้จำที่ใบหน้าให้แม่นๆนะครับ นี่จะเล่นใบหน้าเดียวนะครับ คือใบใบหน้านี้นะครับ จำใบหน้าให้แม่นๆนะครับ ดูนะครับ ผิวเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ ใบหน้าคมชัดเห็นไหมครับ คมชัดลายเส้นคมชัดนะครับ จีวรคมชัดนะครับ นี่ดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังการันขีดก็คือตัวตรงนี้นะครับคอระฆังการันแล้วก็มีเส้นแตกขีดไปชนยันนะครับ เขาเลยเรียกการันขีดนะครับ นี่ดูความคมชัดนะครับ นี่ถ้าได้เห็นของแท้แบบนี้แล้ว ของที่เสริมๆก็จะสังเกตง่ายนะครับ นี่ ยันชัดเจนนะครับ นี่มีเนื้อปิ้นเห็นไหมครับ เนื้อปิ้นหูเหรียญนะครับ นี่ขอบตัดนะครับ ปั๊มกินครึ่งและฉีกขาดนะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ นี่องค์นี้สภาพสวยมากนะครับ คลามยันขอบนะครับผม นี่